สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Devil May Cry ครับ Peak of Combat นะ
So, Dante is fighting with his twin brother?
Chapter ที่ สิบสี่
Yeah, it's actually quite dramatic if you think about it.
แล้ว ทุกคน Chapter สุดท้ายแล้วหรือเปล่าเนี่ย
Oh, poor Dante.
อ่า
<gasps>
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
No, Dante!
อ้าว ลิลี่ได้เห็นนิมิตครับ ฉากตอนที่ดันเต้กับ อ่า แฟรงค์นะ ไปสู้กับพลูโตนะครับ เอาแล้ว ฉาก อ่า chapter นี้น่าจะเข้มข้นมากๆเลยทุกคน เราจะไม่กดข้าม cutscene นะครับ นี่นางงูพิษมาแล้วครับ <laughs> นางงูพิษกับพลูโตนะ
Having fun with that insect, are you not?
มีแซวด้วยว่าพลูโตกับเรานะ เล่นกันอย่างกันหนุ่งกันหนิงเลย แม่ เฮ้ยอันนี้มันเพชรของ ที่อยู่ตรงบ้านนี่นี่ บ้านแฟรงก์อ่ะ มีใครจำได้ไหมทุกคน สรุปคือสรุปก็คือจำไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปนานเกมนี้ <laughs> อ่ะโอเคนะ ก็เกมเนี้ยมันเวลา chapter หนึ่งมันใช้เวลาในการทำคลิปค่อนข้างนานนะ แต่ โอเคปะ ถึงแล้ว แฟรงก์กับดันเต้นะครับ ผมว่าแฟรงก์เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยต้องเข้ามาเป็นตัวละครหลักของเราแน่ๆเลย หมายถึงว่าเข้ามาอยู่ในทีมเราอะนะ คล้ายๆกับเจ้า V เนี่ยนะ V ทริสนะครับ เออสรุปทุกคนผมสุ่มทริสไม่ได้นะ เสียดายอะ <laughs> แต่เดี๋ยวน่าจะมีให้เราได้สุ่มอีกแน่ๆครับ ในอนาคตนะ แต่ตอนเนี้ยเรามาเคลียร์ chapter สิบสี่ กันดีกว่านะครับ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ได้ V นะ สุ่มได้ V มานี่ก็คือทำให้เกมเล่นง่ายมากเลย ผมว่านะ ถ้าพูดถึงเรื่องธาตุเนี่ย ไอ้ด่านหลังๆมานี่นะ ธาตุน้ำแข็งมันจะโจมตีแรงมากเลยทุกคน ไม่แน่ใจว่าไอ้พวกนี้มันแพ้ธาตุน้ำแข็งหรือเปล่านะ คือ V อ่ะมันเป็นธาตุน้ำแข็งไง แต่อ่า
Just try to escape!
แต่เลดี้ที่เราใช้อยู่กับดันเต้ที่เราใช้อยู่เนี่ยน่าจะเป็นธาตุไฟนะ อันนี้ผมดูมาจากตอนที่เล่นในโหมดเสริมนะ ผมเคยลองจัดทีมนะครับ โดยใช้ทีมเดิมก็คือเอา V ออกแล้วก็เอาเวอร์จิลเข้ามานะครับ สรุปก็คือไม่รอดนะ คือโจมตีแบบ มันโจมตีไม่เข้าอะทุกคน แล้วตัวละครตัวอื่นนะครับ hunter ตัวอื่นเนี่ยนะ ก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับทัพ ปีศาจพวกนี้ได้นะครับ ทีนี้ไอ้ธาตุน้ำแข็งของผมมีอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือ เลดี้อีกโหมดหนึ่งครับ เลดี้ เลดี้อีกร่างหนึ่งอะที่ใช้ปืนน้ำแข็งอะ แต่ว่าเลดี้น้ำแข็งของผมอันนั้นก็คืออยู่ท้ายสุดเลย อยู่ rank ต่ำสุดเลยนะของ hunter ทุกตัวของผมที่มีนะ เฮ้ย โหมันเป็นซากปรักหักพังเลยนะ เหมือนเมืองที่แบบ ที่โดนทำลายมานานมากๆอะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะ พวกปีศาจต่างๆ ไม่ว่าจะ อ่า เกมหรือ comic นะครับ หรืออนิเมะเรื่องใดก็ตามอะ พวกปีศาจมันมักจะอยู่แบบ แบบเนี้ยนะ แต่สุดท้ายของเขาก็จะเป็นแบบซากปรักหักพังเมืองที่ถูกทำลายอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมดี มันดูมั่วๆดีนะ <laughs> มันดูเละเทะดีอะเวลาเราใช้ อ่า วี นะครับ เพราะว่า วี จะเรียกโกเลมออกมาจาก จากความมืดอะนะ เห็นไหม แล้วคือเราไม่ต้องใช้อะไรมากเลย เราเดินเฉยๆพอแล้วก็กดใช้หมัด <laughs> แต่ก็หลายคนมีคนบอกนะครับว่า V เนี่ย ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็คือเล่นยากนะ คือตอนแรกๆผมก็งงเหมือนกันนะว่า skill แต่ละ skill ของเจ้า V เนี่ยมันเล่นยังไงนะครับ คืออาศัยว่าเราเล่นบ่อยๆอะ แล้วลองกดทุกปุ่มให้มันชินเนี่ยนะ ก็โอเคนะครับ เล่นได้แล้วตอนนี้ หรือถ้าสมมติใครเล่นไม่เป็นแต่ว่าสุ่มได้นะ ลองมันจะมีโหมดฝึกเล่นครับ ฝึกสอนเล่นนะนะ มันจะบอกอยู่ว่ากดปุ่มอะไรบ้างนะครับ ใช้ skill ใช้ทักษะพิเศษอะไรได้บ้าง ก็ ลองกดเข้าไปเล่นในโหมดเสริมกันได้นะครับ ติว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 เลยไหม
Just try to escape.
แต่ถ้าเราสับเปลี่ยนเป็น hunter ตัวอื่นเนี่ย ก็จะ โกเลมจะหายไปนะ เพราะว่าโกเลมเนี่ยมันเป็น skill ของ V ตัวเดียวนะครับ อืม กูแต่เมืองเขาทำสวยนะ เฮ้ย อันนี้มันใช่ gem ไหม หรือว่ามันแค่เป็น prop ประกอบฉากนั่นไง <laughs> เป็น prop ประกอบฉากนะ เห็นแดงๆไม่ได้ตอนนี้ครับ คือถ้าเราเก็บไว้เยอะๆพวก gem มันจะเอาไว้แลกของได้ไง ไปครับ เฮ้ย ตรงนั้นมีเจม ใช่ไม่ใช่ทางขวาอ่ะทางทางด้านขวามืออ่ะอืมไม่ทันละ ไอ้พวกอินิกมานี่ก็ คานิกันพวกนี้ก็ เป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะอยู่ในโหมดไหนก็ตามนะครับ เห็นไหมมันจะมีไอ้เนี่ยยิงอะแล้วพอมันยิงมานี่บอกเลยว่า เลือดลดเยอะมากนะครับ บางทีเราสู้กับตัวอื่นอยู่อย่างเงี้ย เราอุตส่าห์พยายามไม่ให้เลือดเราลดแล้วนะ อยู่ๆก็โดนหนามจาก เจ้าพวกคานิกันแล้วก็อินิกมาโจมตีเข้าเรียบร้อยเลยครับ เลือดเกือบหมดหลอดนะ แถบล่างนี่คือหายไปหมดเลย
Nightmare or death.
เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม สู้กับเจ้าอินิกมาแล้วก็คานิกันก่อนนะ แล้วตัวอื่นค่อยเก็บทีหลังครับ
Can't stop us now. To the underworld.
อันนี้ที่ผมเล่นมาได้ไกลขนาดนี้ต้องขอบคุณเลยนะ ขอบคุณเกมที่ทำให้ผมสุ่มได้เจ้าวีมานะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนใช้ตัวไหนนะ ถึงมาจนถึงด่านนี้ได้นะครับ แต่ผมว่าทริสเนี่ยก็ มีท่าโจมตีที่มันเจาะเกราะได้นะ ถ้าสายฟ้า แต่ผมสุ่มไม่ได้ไง เลยไม่สามารถลองให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า ใช้ทริสแล้วมันจะสู้ได้ถึงด่านนี้ไหมนะ เฮ้ยผมเห็นเจมแวบๆอ่ะนะอยากไปเก็บเจมแล้ว <laughs> เนี่ยถ้ามันแบบ เห็นไหมทุกคนมันดูมั่วๆดีนะ แต่ว่า มันแรงนะครับ ถ้าโจมตีของเจ้าเนี่ย นี่เนี่ย ไอ้ถ้าใช้ไม้คทาจิ้มเนี่ยคือ เอาไว้ใช้ปิดฉากนะครับ เวลาที่ปีศาจมันเลือดเหลือน้อยแล้วนะ เฮ้ย puzzle อีกแล้วทุกคน ทำไมผมเห็นสีฟ้ากับสี แดงนะครับ นี่เห็นไหมมีผลึกสีแดงแล้วก็มีผลึกสีฟ้านะครับ เอาละ รับของก่อน <laughs> เห็นไหมทุกคนมันมีโหมดเสริมเยอะครับ แล้วก็จะ ของแจกเยอะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติผมเล่นจบ chapter ที่สิบสี่ไปแล้วเนี่ย มันยังจะแจกของเยอะแบบนี้อีกไหมนะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมมัน มันต้องรวมแสงแน่เลยอะ โอ้โห แล้วคำแนะนำโหมดคือภาษาอีหยังเนี่ยฮะ ทั้งไทยทั้งภาษาอังกฤษสัญลักษณ์อะไรมาหมดนะครับ คือเอาจริงๆก็คือเหมือนเกมมันเพิ่งทำมาใหม่อะมันยังแปลไม่สมบูรณ์นะครับ บางประโยคอย่างเงี้ย <laughs> ผู้หญิงใช้คำว่าครับมันก็จะแปลกๆหน่อยเนาะ หมายถึงว่าในเกมนะครับ ไม่ได้หมายถึงในชีวิตจริงนะ คือเราเข้าใจว่าไอ้อย่างไอ้เจ้า ปีศาจงูในร่างผู้หญิง เอ้ย เออ ปีศาจงูในร่างคนนะนะ มันใช้คำว่าครับครับ หรือผมอะไรเงี้ย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันต้องแบบ แปลให้มันตรงหน่อยนิดนึงนะ บางทีแปลมามีครับ มีทั้งครับทั้งขาดเลย <laughs> เออ อาจจะต้องใช้เวลาให้เกมพัฒนาไปอีกนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้พัฒนาจนผมจะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมมันมี แสงสีแดงเกิดขึ้นครับ แสดงว่าเราต้อง ต้องหมุนเหรอ หมุนไอเนี่ย ทางเดินให้แสงมันเดิน ให้แสงมันนำทางได้เหรอ คือจริงๆ puzzle เกมนี้เนี่ยมันมันไม่ได้ยากนะทุกคนแต่มันต้องอาศัยความเข้าใจนิดนึง เมื่อเทียบกับอีกหลายๆเกมนะครับ ดีหน่อยที่ว่าเกมนี้มันมีเวอร์ชันภาษาไทยนะ มันก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายนะครับสำหรับคนไทยอย่างเราที่ไม่ ที่เข้าใจภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะ แต่ไม่เข้าใจมากๆเลยนะครับ นี่แหละตอนเรียนไม่ตั้งใจนะภาษาอังกฤษนะครับ คือพยายามแล้วนะ นี่ถ้าสมมติย้อนกลับไปได้ก็อยากแบบตั้งใจเรียนให้มากๆเลยภาษาอังกฤษนี่ เหมือนกับเป็นการเบิกทางให้เราแบบ หารายได้ได้เยอะเลยนะ เพราะว่า เพราะว่ามัน มัน worldwide อ่ะมันสามารถติดต่อต่างประเทศได้อะไรเงี้ยนะใช้ ใช้ในการสื่อสารกับคนต่างชาติได้แล้วเม็ดเงินมหาศาลมันจะ มาหาคุณเองอ่ะ เนี่ยถ้า ถ้าให้ผมแนะนำน้องๆนะที่กำลังเป็นวัยเรียนนะครับ ไม่ว่าน้องๆจะอยู่ชั้นประถมมัธยมหรือมหาลัย นะครับมัธยมต้นมัธยมปลายอะไรก็ตามนะ น้องๆตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเถอะมัน มันสำคัญมากจริงๆนะ ถ้าทุกคนอยากก้าวหน้าในชีวิตอยากก้าวหน้าในการงานอะไรเงี้ยนะ อืม นี่ผมพยายามขนาดผมที่ หาเงินจากต่างชาตินะครับ ยัง คือภาษาได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้แบบเก่งอะไรมากอะ พอแปลได้คร่าวๆก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังอ่อนมากๆเลยอะสำหรับภาษาอังกฤษอะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องว่าเราจะพูดผิดหรือใช้คำผิดนะครับ คือต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้หมายเรื่องนี้นะว่า เราจะแบบ ใช้คำผิดอะไรผิดอะไรเงี้ย เอาแค่แบบสื่อสารให้เขาเข้าใจเขาก็โอเคแล้วนะ อย่างผมแบบ ขายภาพออนไลน์ใช่ไหมล่ะ ทำธุรกิจอะไรเงี้ยนะ ขายภาพขายวิดีโอตัดต่ออะไรเงี้ยนะครับ เวลาที่มันมันมีปัญหาเราก็ใช้ภาษา เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนภาษาไทยอะแต่ใช้ภาษาอังกฤษ บางทีก็ใช้ Google Translate อะนะแปล ก็ไม่มีปัญหานะทุกคน เออ ก็ยังตอบกันเข้าใจนะครับ บางทีเราก็ถามว่าโอเคเรา ภาษาอังกฤษงูปลานะ อ่า a little bit นะเราเราเราได้นิดเดียวเอง <laughs> เขาก็บอกไม่มีปัญหา เพราะว่าเราสื่อสารเข้าใจกันอยู่อะไรเงี้ยก็ นี่แหละครับ ก็คืออยากแนะนำนะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเราดึงมา <laughs> เราดึงมาอันนี้ได้วะ วิชาการเฉยเลยอะ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องเอาไอ้สีพวกเนี้ยให้มันชนกันเหรอ หรือว่าให้มัน เดี๋ยวนะครับ อืม ต้องให้มันเชื่อมกันทุกคน ให้แสงจาก ผลึกสีน้ำเงินเชื่อมไปที่ไหนอะ ไม่ได้ให้มันเชื่อมไปทางสีแดงใช่ไหม อ๋อ นี่เห็นไหมถ้า อืม รู้แล้ว ผมเข้าใจแล้วทุกคน ก็คือให้มันเชื่อมไปตรงไอ้นั่นน่ะแท่นเมื่อกี้ที่เราเดินมาครับ ข้างหน้าสุดอะที่มันมีสองสีอะ เอาละ ทีนี้มันจะยากตรงที่ ต้องตีให้มันเชื่อมกันละ ดีนะสมัยก่อนผมเคยเล่นเกมเชื่อมท่อน้ำครับ <laughs> แล้วเวลาเราเชื่อมท่อเสร็จให้เราเปิด วาล์วน้ำนะ น้ำมันก็จะไหลไปตามท่อนะครับ โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ต้อง อันนี้ต้องเชื่อมกับสีแดงนะครับ กับศาลาสีแดงเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็ต้องไปตีมัน ซึ่งเขาเหมือนไปตีให้ไฟมันติดอะ ปาบ โอเค แล้วก็ แสงสีแดง ผลึกสีแดงก็จะถ่ายโอนอำนาจมาตามร่องนะครับ เห็นไหม ตามร่องแสง แล้วมันก็จะเรืองแสงนะครับ ทีนี้เราก็ต้องตีให้มัน อ่า เชื่อมต่อกันนะ เดี๋ยวก่อน ขอ ขอหาทางแป๊บหนึ่งนะ นี่เห็นไหม อ่า แต่ถ้ามันไม่เชื่อมกันแสง เห็นไหม มันก็จะไหลไปอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ย เราต้องตีให้มันเชื่อมต่อกันนะครับ ให้มันกลับไปอีกทางหนึ่ง แสงมันจะได้เคลื่อนที่ได้เนาะ เดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ก่อนนะ เราทำสีฟ้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปทำสีแดงนะครับ เห็นไหม ถ้ามันเชื่อมต่อกันเนี่ย จากผลึกเนี่ย มันก็จะมีแสงของมันนะครับ ออกมา ตามทาง โอเค เดี๋ยวเราต้องไปตีแล้ว เพื่อให้แสงนะครับ มันเดินทางไปจนถึง จนถึงไอ้ตรงนั้นนะเห็นไหม ตรง ตรงทางที่เรามาตอนแรก เฮ้ย อันนี้มันตรงเป๊ะเหรอ โอ้ว้าว มันยอดมากทุกคนเห็นไหม มันก็จะเชื่อมไปตรง เขาเรียกตรงอะไรอะ ตรง ตรงแท่นหลักนะครับ อ๋อ ยังไม่ถึง เดี๋ยวเราตีตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ดูก่อนว่ามันจะไปทางไหน เนี่ยเห็นไหม มันจะมีปลายทาง อันนี้ไง เสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับ แสงสี มือลั่น อ่า งั้นเดี๋ยวเราตีตรงนี้ก่อนละกัน ไปทำสีแดงก่อนก็ได้ โอเค จริงๆเราตีถูกแล้วนะทุกคน เพราะว่าถ้าสมมติเรา เราไม่ตีตรงนี้นะ เราก็จะมาตรงนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตีตรงนู้น นะ แต่จริงๆมันตีได้เลยปะวะ เฮ้ยได้ ตีได้เลย น่าจะตีอีกสองทีมั้ง เพราะว่ามันจะหมุนไปทางด้านขวามือเนาะ ตีอีกสองทีครับ ตีสิ หมุนมาเร็วๆ อีกทีนึง อ่า เรียบร้อยครับ ทีนี้เราต้องไปเคลียร์ด่านสีแดง เห็นไหมมันมีแท่น อันนี้เป็นแท่นสีฟ้าครับ ต้องมีแท่นสีแดงอีกอันหนึ่ง ถึงจะทำสำเร็จนะกับด่านนี้ มันจะมึนๆนิดนึงนะครับ puzzle นะ ไม่คิดว่าเกมนี้จะมี puzzle แบบนี้ ผมนึกว่าแบบ ฆ่าซอมบี้อย่างเดียว เอ้ยไม่ใช่ ฆ่าปีศาจอย่างเดียวนะ นี่แหละครับ คนที่อยากเล่นมานานมากๆนะเกมนี้ สุดท้ายก็ได้เล่นสักที สานฝันในวัยเด็กมากนะครับ ที่เราไม่มี gameplay เฮ้ย แต่ตอนเนี้ย iPhone มาเล่นได้แล้วนี่ gameplay นะครับ แต่ผมต้องหาจอยมาแล้วล่ะ อ่า โอเค puzzle สำเร็จครับ เกิดการรวมแสงระหว่างสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะ แล้วเกิดอะไรขึ้น ผมว่ามันต้องเกิดทางแน่ๆเลยทางตรงกลางอะ เฮ้ยจริงด้วยครับ เป็นทาง อื้อหือ มีคบเพลิงด้วยนะ อ่า เอ๊ะ อ๋อโอเค ไปได้เลยครับ จะมีปีศาจดักไหมเนี่ย นั่นไง พูดถึงก็มาเลย
Enjoy the taste of despair.
ยังไง ยังไง เจ้ากินนารีพวกนี้นะ จริงๆมันชื่ออะไรนะ แบนชีใช่ไหม ทำไมตั้งชื่อแบบนี้ล่ะ
Nightmare or death, or both.
อย่าไปแบนเขาสิ เขาก็เป็นแบบ เออไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวดราม่า ไปด้วยครับ อืมมาอืมผมว่านะไอ้ ด้านหลังอะ ที่เรากำลังจะไปถึงเนี่ยมันต้องเป็นบอสแน่ๆเลยไม่งั้นมันไม่มาดักตลอดทางแบบนี้หรอกนะไอ้พวกปีศาจอะ เอาแล้วทุกคน ใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ เฮ้ยแต่ว่าจบได้ยังไงอะเรายังไม่ได้เอาแฟรงค์มาใช้งานเลยนะ ผมผมว่าเหมือนเนื้อเรื่องมันยังไม่สำเร็จอะอาจจะต้องมีการอัปเดตต่อปะ อ่านะ แล้วบิชอ่ะไม่ใช่ทริสเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานเองนะเกมมันจะจบแบบนี้ไม่ได้นะ จะให้เราเล่นหมดเสริมไม่ได้นะมันต้องมีเนื้อเรื่องเข้ามาอัปเดตแน่ๆครับแต่ว่า จะอัปเดตตอนไหนนั่นแหละ ปัญหานะครับ โอเค เราจะเข้าไปห้องโถงใหญ่ครับ โอ้ เฮ้ยตรงนี้ลานบอสปะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่ามันมีทางเข้าทางซ้ายมือนะแต่ว่าผมเห็นห้องตรงหน้าเนี่ยมันน่าจะมีมันน่าจะมีปีศาจนะเพราะห้องมันโล่งเกิน นั่นไง เลดี้ก็ยิงไม่ค่อยจะเข้าแล้วนะครับ ต้องใช้ วี อ่ะเห็นไหมเดี๋ยวดู วี นะตบทีเห็นไหมเกือบครึ่งหลอด อินิกมาหรือคานิกันเนี่ยฮะยิงมาแบบเนี้ย ไม่เห็นเด้อเรากำลังสู้กันอยู่นายอย่ามา อย่ามาแหยมเข้ามาได้ไหม โหสามตัวทุกคน อินิกมานะครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวรอ รอให้โกเลมมันจัดการให้หมดก่อนอืม ฟาดให้หมดเลย ตบมันให้จมดิน ตบอีกทีนึงนั่นแหละ เรียบร้อย โอเคทุกคนเราจะไปเจอกับเจ้าพลูโตไหมนะ เฮ้ยทำไมมันไปทางซ้าย ทางขวาได้ไหม ก็ได้นะมันไปทางเดียวกัน เออเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้เราขึ้นทางนั้นมันตรงมันง่ายกว่าปะ เออ เอ้าไม่ใช่บอสทุกคน นี่แต่มันออกมากาแล็กซี่นะเห็นไหม ทางช้างเผือกเหมือนตอนที่เราไป ไอประตูสุริยันประตูจันทรานะ สวยมากเลยนะตรงนั้น เห็นทางช้างเผือกด้วยครับ นี่ไงอัดให้เละอัดให้จมดิน ยังไง จัดการมันเลยพวกนี่เป็นไงตบให้คว่ำ <laughs> โกเลมอย่ายืนนิ่งดิ ปัดมันไปเลยนี่ เรียบร้อยครับเคลียร์ได้ ยังหมุนอีกนะ ยังมี warp ไปอีกเหรอทุกคน งั้นเดี๋ยวผมขอตัดจบคลิปตอนนี้เป็น part หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยว part สองเจอกันเร็วๆนี้นะ ก็ใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ จบปึ้ง